วันนี้สิพาชมบรรยากาศร้านหมูกระทะค่ะ มาเบิ่งว่าเขาเจ้ามีหยังแหน่เนาะ ร้านนี้มีครบค่ะ มีหมูมีเนื้อ กุ้งหอยปูปลามีหมดเลยค่ะ ผลไม้ของหวาน ส้มตำมี บรรยากาศร้านเพิ่นดีดีค่ะ แต่บ้านนี้จะเน้นกินแต่กุ้งเนาะ สังเกต คลิปก็จะกระท่อนกระแท่นแหน่เด้อค่ะ เพราะว่าช่วงใดมีเพลงก็จะตัดออกเนาะ คลิปก็เลยบ่สมูทปานใดค่ะ เอาบรรยากาศสาวๆย่างกุ้งมาให้เบิ่ง ควันทวนๆอยู่พี่น้องลมแรง อันนี้เป็นกุ้งค่ะ ตักขึ้นมานอกน้ำแข็ง ให้เขานอกแล้วก็ค่อยเอาไปย่างค่ะ จริงๆเป็นกุ้งสดเด้พี่น้องอยู่ในหั้น บรรยากาศช่วงค่ำก็ประมาณนี้ค่ะ อากาศดีดี คนก็หลาย ลูกค้าเพิ่นหลายคัก บางคนก็มายืนท่าเนาะ เพราะว่าบ่มีโต๊ะนั่ง ปิดท้ายด้วยส้มตำค่ะ สาวแตนตำส้มตำคือเก่า แม่ครัวประจำทีมค่ะ บ่ว่าไปไสก็ต้องให้เพิ่นตำส้มตำให้กิน เพราะว่าเพิ่นตำแซ่บ มื้อนี้ร่วมด้วยช่วยกันเนาะ มีแตนกับบุ๋ม ซอยกันปรุง ซอยกันเฮ็ด ส้มตำก็แซ่บหลายพี่น้อง ท้ายคลิปเบิ่งแล้ว ถ้ามักถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ ร้านนี้มีอาหารหลากหลายให้เลือกค่ะ บ่ว่าจะเป็นของคาวของหวาน ไผมาก็ติดใจ มาแล้วอยากมาอีก คือทีมหมู่เราเนี่ยล่ะค่ะ เมื่อหกเดือนที่แล้วก็มาเนาะ มาแล้วรอบหนึ่ง มื้อนี้ก็ชวนกันมาอีก แต่ว่ามาบ่ครบทีมเนาะรอบนี้ จุดตำส้มตำ เพิ่นวางเครื่องปรุงไว้ให้ครบเลยค่ะ บ่ว่าจะเป็นบักนาว มะเขือเทศ น้ำมะขาม ผงนัวเนาะ ปลาร้า น้ำปลาพวกนี้